สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณทองครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ชมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นครั้งที่2ชื่อรายการเรานะครับพลังท้องถิ่นเปลี่ยนประเทศไทยก็หลักๆเราคุยไปถึงเรื่องอบตบทบาทหน้าที่กับความสำคัญของนายกอบต
เปลี่ยนประเทศไทยครับ ครับ ครับผมครับผม
ว่าทำไมต้องเลือกคนแบบไหนอย่างไรมาเป็นตัวแทนเราครับ
ครับ ต่อไปก็จะเข้าโหมดของการที่จะต้องพิจารณาคนกันแล้ว
ใช่
พิจารณาการจะไปเลือกแล้ววันที่28วันอาทิตย์ที่28พฤศจิกายน2564นะครับคุณทอง
อ่าฮะ ครับ วันนี้ถามก่อนเลยอาจารย์8 ปีที่ผ่านมาไม่ได้มีการเลือกตั้งเลยอาจารย์วิเคราะห์หน่อยครั้งนี้หลังจากห่างหาย8 ปีเนี่ยคิดว่าการเลือกตั้งครั้งนี้จะมีการหาเสียงการซื้อเสียงกันรุนแรงแค่ไหนอย่างไรอาจารย์
คุณทองนะ
จ้ะ
8 ปีที่ผ่านมาเนี่ย
อ่าฮะ
เลือกตั้งครั้งหลังสุดเนี่ยน่าจะเป็นปี
ครับ
2557 จนถึงตอนนี้64ก็ประมาณ8 ปี 7 ปีเต็ม
คนที่ไม่ได้เป็นก็โหยหาที่จะเป็น
แน่นอนแน่นอน
คนที่จะเป็นแล้วคนเป็นอยู่ก็อยากจะเป็นต่อ
ผมแบ่งอย่างนี้นะคุณทองบางคนเตรียมแล้วนะ
ครับ ครับ
ที่ผมใช้คำว่าตกเขียวให้กับสื่อต่างๆเนี่ย
อ่าฮะ ครับ
ตกเขียวก็คือการไปเตรียมการล่วงหน้า
อ่าฮะ
แล้วก็คิดจะซื้อเสียงล่วงหน้า
ครับ
ไปหาหัวคะแนนไว้ก่อนผู้นำท้องถิ่นไว้ก่อนเครือข่าย
อ่าฮะ
connection ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเขา
ครับ
ที่เป็นผู้ที่จะคาดการณ์ว่าจะไปลงเนี่ย
ครับ
พวกนี้เตรียมแล้ว
อ๋อเขาวางกันไปแล้วเพราะอาจารย์กำลังบอกผมว่าครั้งนี้ไม่ต้องถามว่ารุนแรงไหมรุนแรงมากถูกต้องไหม
วางแล้ว เพราะเตรียมแล้ว
รุนแรงมากใช่ไหม
คนพวกหนึ่งเตรียมแล้วนะครับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือคนที่โหยหาว่าเอ้ย
ครับ ครับ
เมื่อไหร่จะเปิดให้เลือกตั้งทันทีพอเปิดปุ๊บเนี่ย ได้เลย
อืม
คลายความกดดันก็ไปสมัคร
ครับ
ส่วนคนเก่าเนี่ย เสียแชมป์ไม่ได้
เสียใจไม่ได้
เสียแชมป์ไม่ได้
มันเป็นโรคติดต่อที่จำเป็นจะต้อง
รักษาฐานอำนาจรักษาฐานอำนาจถูกไหมคุณทองเพราะนั้น
รักษารักษาไว้รักษาไว้ มันเหมือนกับผู้บริหารใหญ่ๆของประเทศเราเหมือนกันเนาะ
ไอ้นั่นไม่รู้
คล้ายๆไหม
แต่ผมบอกคุณทองนะมี3กลุ่มใหญ่ๆ
<laughs> ครับ ครับ
กลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่วางแผน
ครับ
ที่ผมใช้คำว่าตกเขียวก็คือวางแผนแล้วใช้
อืม
เครือข่ายแล้ว
เริ่มต้นพอเริ่มสมัครเสร็จก็จะเริ่มมีการตกเขียว
มันตกเขียวก่อนสมัคร
ตั้งแต่ก่อนโอเคตกเขียวมาก่อนแล้วครับ
เขียวก่อนสมัครอันนี้กลุ่มที่1
กลุ่มที่หนึ่ง
กลุ่มที่2ก็คือคนที่คิดว่า กดดัน ไว้8 ปีเขาเตรียมแล้วแต่งตัวรอแต่ว่าพอปล่อยวันที่11ถึง15ก็ไปสมัครแล้ว
อ่าฮะ ปล่อยมาแล้วปล่อยมาแล้ว
อันนั้นคือกลุ่ม2 กลุ่ม3คนที่รักษาแชมป์
อ่าฮะ ครับ
ต้องรักษาแชมป์ก็คือคนที่เป็นนายกอบต.อยู่
อืม อืม
ทำดีอยู่นี่
อืม
ประชาชนเข้ามองก็ว่ากันไป 3 กลุ่ม
มั่นใจตัวเองว่าทำดี
แน่นอน
ชาวบ้านคิดอย่างนั้นหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งนะก็อีกเรื่องหนึ่งนะใช่
ก็แล้วแต่ชาวบ้านเป็นตัววัดเพราะฉะนั้นชาวบ้านจะเป็นคนวัดเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะใครสมัครเข้ามาเนี่ย
ครับ
แข่งขันกันแพ้ไม่ได้
ครับ
ผมบอกนะคุณทองนะอบต.เนี่ยพื้นที่มันแคบมาก
ครับ
อยู่ในเขตตำบล
อือฮะ
ผมจะแบ่งเกรดอบต.สัก3เกรดแล้วกันนะ
เชิญฮะ
อบต.ขนาดเล็กก็ประมาณ 2,000 ถึง 4,000 ขนาดใหญ่ก็
อือฮึ
4,500 ถึง 8,000 ขนาดกลางนะ
อือฮึ อืม
2,500 ถึง 8,000
ครับ
แต่ขนาดใหญ่ก็ 8,000 ถึง
ถึงหมื่นกว่า
12,000
ครับ
ไอ้นี่ประมาณนี้แล้วรวมแล้วเนี่ยก็ประมาณ13 ล้าน เพราะฉะนั้น voter เนี่ยผมแบ่งอย่างนี้นะ voter เนี่ยก็จะมีวัยที่เป็น voter ที่สำคัญนะวัยอายุ
ครับ
26 ถึง 45
26 ถึง 45นี่สำคัญสุด
สำคัญสุดคือมากสุด
เป็น voter ที่ไปเลือกตั้งอบต.
รองลงมาก็คือ
อยู่ตลอด
46 ถึง 60
แล้วก็46 ถึง 60ครับ
แล้วก็วัย ผู้สูงอายุอีกนั่นคือ
อือฮึ
voter เยาวชนเนี่ยน้อยสุดนะ
น้อยเหรอจันเห็นก็บอกเด็กยุคนี้มันตื่นตัวในการ
น้อยสุด ไม่ ผมบอกคุณทองนะการเลือกตั้งเมื่อปี
ครับ
62 เนี่ย voter สำหรับเยาวชนเนี่ยมีแค่7 ล้าน
น้อยมาก
18 ปีถึง 25 ปีประมาณ7 ล้านเกือบ8 ล้านเอาปัจจุบันนี่ตีซะ8 ล้าน
ครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครก็ตามไม่วิเคราะห์ voter ก่อนนี้ยุ่งเลยนะ
ผมอธิบายอย่างนี้คุณทองทำไม voter ระดับเยาวชนมันน้อยเพราะว่าเด็กยุคใหม่เนี่ยมันเกิดน้อย
ครับ
มีลูก1 คน 2 คนเท่านั้น
อือฮึ
บางบ้านไม่มีลูก โรงเรียนเดี๋ยวนี้ไม่มีเด็กแล้วที่จะไปเรียนเพราะว่าเด็กเกิดน้อย
ครับ
มันจะไปโตที่ผู้สูงอายุ
ครับ
ไปโป่งประชากรไปโป่งที่อายุ60ขึ้นไปเนี่ย
อือฮึ
มากเป็น10 กว่าล้าน
นี่อาจารย์กำลังบอกการบ้านในกับนายกอบต.ทั่วประเทศอยู่ตอนนี้เลยนะว่าคุณอย่าหลงประเด็นไปมุ่งแต่โซเชียลมุ่งแต่เรื่อง
แน่นอน ผมบอกได้เลยในชุมชนขนาดเล็กเนี่ยถ้าผู้มีสิทธิ์ 2,000 ถึง 4,000 เนี่ย voter ระดับเยาวชนเนี่ยผมว่าไม่เกินหลักร้อยอ่ะ
บนนโยบายก็ต้องมุ่งไปที่25 ถึง 45โดยประมาณ
แน่นอน
นั่นคือ voter โดย
25 ถึง 45 หรือ voter ผู้สูงอายุเพราะคนพวกนี้คนแก่จะอยู่ในเนี่ย
voter สำคัญเลย ไม่ได้ไปไหนอยู่พื้นที่อยู่แล้ว
แต่เด็กเนี่ยบางทีมันก็ประมาณสัก 200-300 คนต่อหนึ่งอบต.อย่างเงี้ย
ครับ
แต่ก็สำคัญไม่ใช่ไม่สำคัญ
อือฮึ
เพราะนั้นการที่เราจะต้องเอาใจทุกกลุ่มเนี่ยมันเป็นความเสี่ยงน้อยนะ
ครับ
เยาวชนก็เอาใจเด็กรุ่นใหม่ก็เอาใจ
อือฮะ
ผู้วัยทำงานก็เอาใจเพราะ26 ถึง 45 เป็นวัยทำงาน
ครับ
แล้วก็อายุ46 ถึง 60 ก็เป็นวัยกลางคนเป็นวัยเข้าผู้สูงเนี่ย
ซึ่งยังสามารถมาเลือกตั้งได้ยังแข็งแรงคนต่างจังหวัด60ยังแข็งแรงอยู่อย่างอบต.เนี่ย
แน่นอน ยิ่ง เยาวชน ยิ่งเป็นผู้สูงอายุนะ
ครับ
ผู้สูงอายุเนี่ยก็เยอะอยู่
ครับ
เพราะฉะนั้นผมกำลังจะพูดว่า voter ที่สำคัญผมแยกให้แล้วนะเป็น4กลุ่ม
ครับครับเพราะฉะนั้นใครที่ดูอยู่อาจารย์วิเคราะห์แล้วนะฮะว่า ควรจะเจาะกลุ่มไหนเป็นหลักกลุ่มไหนเป็นรองควรมุ่งนโยบายไปที่อะไรเป็นที่ตั้งเพื่อ
แน่นอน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 
เป้าหมายในการที่จะเป็นนายกให้ได้
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
ส่วนเรื่อง จะซื้อสิทธิ์ขายเสียงกันรุนแรงแค่ไหนนี่อาจารย์ฟันธงเลยว่าแรงมาก หรือยังไง
ผมคิดว่าการป้องกันการทุจริตสักนิดหนึ่งนะผมคิดว่าอันนี้เป็นเรื่องที่เราคุยกันแบบสบายๆว่า
อือฮึ อ่าฮะไม่เป็นทางการครับ
การเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยน่าจะเป็นการเลือกตั้งที่บริสุทธิ์การเลือกตั้งที่ใสสะอาด ผมชูประเด็นว่าเลือกตั้งท้องถิ่นต้องใสสะอาด ถ้าการเมืองท้องถิ่นใช้เงินซื้อเสียงและมีทุจริตการเลือกตั้ง
อืม ครับ
หรือเป็นธุรกิจการเมือง
อือฮึ
ท้องถิ่นเนี่ยผมว่านั่นคืออันตรายสำหรับการปกครองท้องถิ่นไทยนะผมยกตัวอย่างนะคุณทอง
ครับ
งบประมาณ100 ล้านในอบต.
อืม
ซื้อเสียงมาแล้ว10 ล้าน
ครับ
4 ปีก็40 ล้าน ถูกเอาคืนไป40 ล้านหรือมากกว่านั้นเงินที่ชาวบ้านจะเหลือพัฒนาก็60
โอ้
ล้านไม่ถึง
โอ้จากที่จะได้โอเค100
50 ล้าน
ล้านเต็มๆที่จะมาพัฒนาตำบลเราเนี่ยถ้านายกท่านกรุณาซื้อเสียงมา
ถอนทุนคืน
ก็ต้องถอนคุณคืน
นี่
เฉลี่ยถอนทีละปีทีละปีเพื่อคืนอย่างนี้เงินก็หายไป
ก็ 40-50 ล้านแล้วอย่าลืมนะเงินส่วนนี้ก็จ่ายค่าบุคลากรจ่ายค่าเงินเดือน
อืม เป็นเงินประจำเป็นเงินประจำ
นายกเงินเดือนสมาชิกเงินเดือนบุคลากรหมดแล้วเงินพัฒนาพี่น้องไม่มี
เงินงบพัฒนานี้น้อยมากน้อยมาก
นี่คือปัญหาเพราะฉะนั้นผมอยากจะเชิญชวนพี่น้องว่าที่บอกว่าการ
ครับ
เลือกตั้งใสสะอาดเนี่ยเป็นวิธีการหนึ่งที่จะป้องกัน
อืม ครับ
แล้วอย่าลืมนะครับ ไอ้เนี่ยมันเป็นโรคระบาดนะไอ้เรื่องที่ <laughs> ถอนทุนคืนกับการ
ไอ้ถอนทุนคืนนี่มันเรื่องใหญ่แล้วมันเรื่องจริงนะมันคือถ้าเกิดคุยกันหน้าจอทีวีนี่เราคุยผ่านโซเชียลเราไม่ซีเรียสมากที่จริงถ้าเกิดคุยหน้าจอทีวีเรื่องนี้คุยไม่ได้เลยนะเพราะมันเรื่องจริงเราเหมือนกับมานั่งโกหกคนดูว่ามันไม่มีหรอกไม่มีซึ่งจริงๆมันมีอยู่จริงเพียงแต่ว่า
ซื้อเสียง มันโรคระบาด แต่วิธีการมันแยบยลผมเห็นอยากจะเห็นความน่ารักของชาวบ้านออกมาเรียกร้องว่าหมู่บ้านนี้ไม่เป็นหมู่บ้านปลอดการซื้อเสียง
ครับ
เป็นหมู่บ้านใสสะอาดในการเลือกตั้ง
ครับ
หมู่บ้านนี้ก็เช่นเดียวกันอย่างเงี้ยประกาศไปประกาศมาตำบลนี้ก็เป็นตำบลใสสะอาดขึ้นมา
ครับ อืมครับ
ผมว่าเนี่ยเราต้องทำตัวเป็นแบบอย่างผมเรียกร้องให้ทำตัวเป็นแบบอย่าง
นี่คือต้องเริ่ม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 เริ่มฮะ
ต้องเริ่มที่เราแต่ถ้าเราไปแก้ปลายเหตุแล้วก็เรารับสตังค์เข้ามาแล้วเนี่ย
อืม
การคิดถอนคุณคืนผมคิดว่าคนจ่ายสตังค์เนี่ยเขาคิดเอาคืนเหรอใครให้ฟรีหรอกในโลกนี้
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับครับ
เราคุยกันสักนิดหนึ่งว่าการเลือกตั้งท้องถิ่นต้องมีอิสระหรือไม่
อิสระจาก
สนใจไหมอิสระในความหมายผมก็คือว่า นักการเมืองใหญ่จะแทรกแซงหรือไม่อะคุณทองเคยคิดเรื่องนี้บ้างไหม
ใช่เพราะบางถ้าเกิดเป็นอบจมันมีกระบวนการของนักการเมืองรุ่นใหม่เข้ามา
แน่นอนแน่นอน
แล้วอบตพื้นฐานนี้จะต้องมีส่วนเกี่ยวข้องหรือต้องมีส่วนอิสระยังไงไหม
อาจจะมีเกี่ยวแต่สำหรับผมเองนะคุณทองเนี่ยผมพูดแบบ
ครับ ครับ
แฟร์ๆว่าผมอยากให้อบต.เป็นอิสระ
คืออย่างนี้ถ้า นายกอบต.เราเป็นคนหรือขึ้นตรงกับพรรคการเมืองดีหรือไม่ดียังไงเอา
นั่นเป็นแนวคิด
อืม
คุณทองเป็นแนวคิดที่ถกเถียงกันได้นะครับไม่รู้จบว่า
ครับ ครับครับ
เราควรจะให้พรรคการเมืองเข้าไปยุ่งในการเมืองท้องถิ่นถึงระดับอบต.หรือไม่อย่างไร
ดีไหมดีไหมอันนี้ไหมเออดีไหม
ดีไหม หรือว่าเราปล่อยเลย จะยุ่งก็ได้ไม่ยุ่งก็ได้
อือฮึ
หรือปล่อยอิสระแต่สำหรับผมนะผมคิดว่าการปกครองท้องถิ่นยืนอยู่บนความอิสระ
ดีกว่า
ในการจัดการดีกว่า
นโยบายขอให้เป็นเรื่องที่ท้องถิ่นจัดการตัวเองและส่งตรงไปสู่ส่วนกลาง
แน่นอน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 ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้อง
นั่นคือสิ่งที่อาจารย์คิดว่าควรเป็นแบบนั้น
นั่นคือสิ่งที่ผมหวัง
ใช่ไหมฮะเพื่อให้ได้
ครับผม
คือตำบลเรา น้ำท่วมทุกปีแต่นโยบายส่วนกลางบอกว่าให้ขุดสระทั่วประเทศเราก็ต้องเอามาขุดสระที่ตำบลเรานี่มันดูตลกมันดูแปลกประหลาด
มันคนละเรื่องเพราะฉะนั้นการจัดการตนเองมันอยู่ที่ปัญหาว่าเราจะจัดการแค่ไหน
อ่าฮะ
ส่วนการที่จะไปเชื่อมโยงกับเครือข่ายให้รัฐบาลในส่วนกลางมาช่วยนั่นเป็นเรื่องปกติที่เราทำแผนทำงบประมาณขึ้นไป
ก็ไม่จำเป็นจะต้อง
ไม่จำเป็นจะสมัครในนามพรรคหรือไม่สมัครในนามพรรคเนี่ยเขาไม่ห้าม
ครับ
แต่ว่าสส พรรคนั้นจะไปเดินหาเสียงให้กับผู้สมัคร ที่ส่งไปแล้วนี่ไม่ได้
ไม่ใช่ ไม่ได้
เห็นไหมมันตลกมันย้อนแย้งอะ
อ่าใช่
เรื่องมีปัญหา
เป็นคนของพรรคได้แต่มาช่วยหาเสียงไม่ได้ <laughs> ตลกมาก
นี่ปัญหาในกฎหมายตลก
นะฮะ
เราเป็นคนคิดด้วยนะว่าจะเอาแบบไหน
อือฮึ ครับ
เราจะต้องจัดการกันเองในชุมชนของเราโดยไม่ต้องมีนักการเมืองเข้ามายุ่งให้วุ่นวายหรือไม่หรือต้องการให้นักการเมืองเข้ามายุ่งด้วยอันนี้เป็นข้อคิดนะเป็นข้อคิด
อือฮึ ก็แล้วแต่จะคิดนะ ไม่ได้มีการบังคับนะว่าเบ็ดเสร็จมันควรเป็นแบบไหนที่ถูกต้อง
อันนี้เป็นหลักที่เราชวนคุย
แต่เป็นหลักคิดที่เรากำลังมองว่า พื้นที่เราชุมชนเราต้องการอะไรเราต้องคิดเอง
ผมเขียนหนังสือตอบโจทย์การกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองท้องถิ่น
ครับ
ผมเขียนไว้หมด
อือฮึ
หน้าที่ของอบต.ทำอะไรอย่างไรต้องมีอิสระอย่างไร
ครับ
นะครับ
อือฮึ
เงินงบประมาณจะเป็นยังไงอยู่ในเล่มนี้หมดครับเนี่ย
ซึ่งอาจารย์ได้รวบรวมไว้แล้ว
ครับ ครับอันนี้ก็
อ่าฮะ
เราแจกเขาดีไหมวันก่อน
อาจารย์แจกได้ใช่ไหมอาจารย์มีเยอะพอนะมีเยอะพอนะอาจารย์จะแจกกี่เล่มเอาแจกกี่เล่ม
ผมแจกทั้ง 5เล่ม ผมว่า5เล่มก่อนในเทปนี้นะ
โอเค ครับ
เทปนี้
ขออนุญาตนิดหนึ่งขอดูนิดหนึ่ง ตอบโจทย์การกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะฮะใครที่ชมรายการเราในเทปนี้นะครับอาจารย์จะแจก5ท่าน ที่ คอมเมนต์เข้ามาหรือติดต่อเราเข้ามาผ่านเบอร์โทร หรือไลน์ข้างล่างนี้นะฮะติดต่อเข้ามา
เดี๋ยวคุณทองดำเนินการนะ
เดี๋ยวผมจะขออนุญาตแจกและจะมีเนื้อหาที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชนต่อท้องถิ่นของท่านมาก
ได้ใช่ไหม ไอ้นี่เป็นการเผยแพร่ความรู้ให้ท้องถิ่นด้วยนะรายการเราเนี่ย
ติดต่อเข้ามา ได้ครับ โอเคครับเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาก่อนจะหมดเวลาไปอาจารย์อยากจะฝากอะไรทิ้งท้ายนิดนึงครับ
ดีไหม ผมคิดว่าสิ่งที่เราพูดกันก็คือพลังท้องถิ่นเปลี่ยนแปลงประเทศไทยเนี่ยมันเป็นความสำคัญที่จะเชิญชวนให้พี่น้องเห็นถึงพลังของคนในชุมชนเองกับพลังของท้องถิ่นที่อยู่ในตำบลของท่านคืออบต.และวันนี้เราพูดถึงการเลือกตั้ง อบต.ที่มีความสำคัญต่อชีวิตของพี่น้องประชาชน ผมจึงให้พี่น้องเริ่มตัดสินใจที่จะเลือกอนาคตชุมชนของท่านในระดับตำบลคืออบต.เพื่อมาเสริมพลังกับท่าน ในการที่จะพัฒนาร่วมกันให้อบต.ของท่านเนี่ยก้าวไปสู่อนาคตที่ยิ่งใหญ่ได้ นั่นก็คือวันที่
อือฮึ
28 พฤศจิกายน 2564 เป็นวันเลือกตั้งอบต.ขอให้ทุกคนไปใช้สิทธิ์ใช้วิจารณ์ใช้ความคิดในการเลือกนโยบายที่ดีที่สุด เพื่อจะนำมาสู่การพัฒนาอบต.ของท่านครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณผู้ชมครับ
ครับ